มีแต่คนบุญหลายเท่านั้นที่จะได้กินผักแว่นยามนี้ทุกคนเพราะผักแว่นยามนี้มันซอกยากมันอึดเนาะเพราะว่ามันเป็นน้ำช่วงแล้งแล้งแฮแล้งบ้านมันก็บ่เกิดมันก็บ่แตงมันน่าจะไปเกิดอยู่ยามฝนทุกคนนี่แหละตัดปัญหาไปเพราะเฮามักผักแว่นหลาย เฮาก็เลยมาปลูกทุกคนปลูกกินเลยเนาะปลูกใส่อ่างปลาเฮา แต่ก่อนเฮาเลี้ยงปลาแล้วเฮาก็แบ่งมาปลูกผักแว่นนำ แซ่บอย่าบอกให้เลยทุกคนมื้อเลยเลยก็จะมาพาเฮ็ดดอกบางเทื่อคนยุคใหม่แบบอยากกินเลยแต่เฮ็ดบ่เป็นหั้นนะบางขั้นตอนมันยุ่งยากบ่สินะเฮาจะมาหาเฮ็ดเลยมื้อนี้เนาะแต่ผักแว่นมาได้ผักแว่นมาจะซื้อตลาดหรือว่าจะหยังก็แล้วแต่เนาะเอามาก็มาล้างทำความสะอาดให้เป็นอย่างดีทุกคนตัวนี้เฮาจะเฮ็ดเป็นแบบแนวยาวทุกคนเด้อ แปลว่าตัดแต่หากออกแล้วว่าซั่นซะเนาะบ่ได้หั่นให้มันมุ่นมันหยัง ล้างก็ขอเป็นล้างสะอาดบ่ว่าจะเก็บมาจากห้วยจากปลูกเองก็แล้วแต่เนาะ สองสามน้ำเป็นน้ำใส่กิ๊บพุ่นแหละทุกคนข้างหม้อจะเป็นหม้อซึ้งหรือหม้อฮวดหรือหม้อดังถ่านดังไฟนี่ก็แล้วแต่ทุกคนแต่แนะนำถ้าว่าอยากประหยัดนี่ก็ต้องนึ่งข้าวเนาะแล้วก็นึ่งผักแว่นต่อเลยบ่ซั้นก็นึ่งผักแว่นแล้วก็นึ่งข้าวประมาณนี้มันจะ มีความประหยัดหลายกว่ากันเนาะทุกคนเนาะ ในขณะที่เรารอท้าผักแว่นสุกนั้นผักแว่นยุบนั้นเรามาตำเครื่องกันเลยทุกคนจะมีขิงแล้วก็กระเทียมนั่นเองทุกคนใส่เป็นขิงน้อยขิงพื้นบ้านหรือว่าขิงอ่าพันธุ์ขิงหยังก็ได้ทุกคนเนาะแล้วแต่ใจมักแต่ความหอมมันมันอาจจะบ่เท่ากันเท่านั้นเองทุกคน ขิงธรรมชาติขิงก็สิเผ็ดเผ็ดหนักเลยเนาะเออแต่ว่าถ้าขิงพันธุ์ขิงหยังก็สิบ่เผ็ดหลายประมาณนี้ถ้าให้มักเผ็ดน้อยเผ็ดหลายก็ จัดตามนี้เลยทุกคนเด้อเอามาตำให้มันมุ่นมันแลกทุกคนเด้อ พอแรกได้ที่ประมาณนี้นะทุกคนพอดีแล้วซ้ำนี้ให้มันเส้นๆน้อยนึงเนาะเราก็จะปะไว้โคกหรือว่าตักออกมาใส่ถ้วยใส่ชามใส่หยังไว้ก่อนก็ได้เนาะแล้วเราก็จะไปปีนมาเนี่ยไปปีนผักทุกคนการนึ่งผักแว่นนี่ก็ต้องได้ปีนเด้เนาะปีนเพื่อให้ทางเทิงมันอ่ามันทั้งลูกมันสุกทั้งเทิงเนาะมันต้องให้สุกเสมอกันไข่ฟ้าหม้อมาแล้วก็จัดการปีนเลยทุกคนนึ่งประมาณอ่าสามถึงห้านาทีเท่านั้นทุกคนแล้วแต่ไฟเราใช้ไฟกลางบ่หรือว่าไฟอ่อนไฟแห้งอิหยังประมาณนี้เนาะพลิกๆปีนปีนตัวนี้นะเนาะก็นี่แหละคือการนึ่งนึ่งผักแว่นเนาะอันนี้ก็ปีนไปซ้ำนี้ก็ถือว่าแล้วฝาปิดบึดนึงแล้วก็แล้วก็อีกสักบึดนึงแล้วก็จึงมาปรุงเนาะผักแว่นได้ที่แล้วทุกคนปรุงมาแล้วก็จะมาใส่สามทุกคนยี่ๆใหญ่ๆตัวนี้จะบ่นอกน้ำเลยเด้อทุกคนเด้อเนาะปรุงมาสภาพได้คือเอาลงอ่าสามคนหรือลงถ้วยเอาลงกะละมังหยังก็แล้วแต่เนาะเพื่อจะเป็นการคนหรือการปรุงนั่นเองทุกคนสิเอิ้นว่าคนหรือปรุงบ่คน <laughs> บ่เอิ้นบ่แม่นคนลาบเนาะเอิ้นว่าปรุงซะเนาะวิธีการปรุงซุปผักแว่นว่าซั่นซะบ่ต้องล้างน้ำบ่ต้องนอกน้ำคือผักชนิดอื่นๆเด้อทุกคนเด้อเนาะเอาออกมาฮ้อนซำได้ก็ให้มันอยู่ทรงนั้นโหมดนั้นเลยแต่ถามว่ามันสิดำบ่ผักแว่นนี่บ่ดำทุกคนเนาะบ่ดำเพราะว่าเฮาปรุงแล้วเฮาก็คนเลยหยังเลยสิมันมันบ่ดำเนาะบ่หาใส่น้ำเกลือบ่ต้องหยังสภาพนี้บ่ดำเนาะแล้วก็ปรุงด้วยขิงแล้วก็กระเทียมที่เฮาอ่าตำไว้นั่นเองทุกคนตัวนี้จะเป็นเครื่องซุปผักแว่นเห็นบ่การซุปผักแว่นนี้บ่มีเครื่องหยังให้ยุ่งยากทุกคนเป็นเมนูที่แซ่บแล้วก็ประหยัดทุกคนเนาะโดนๆมากินเทื่อนึงแห้งแบบหมดซ้ำนี่ก็หมดย้อนเนาะแล้วก็เครื่องปรุงหั้นก็บ่มีหยังหลายอ่าใส่เกลือแป้งนัวหรือว่าใส่น้ำปลาแป้งนัวเนาะเท่านี้ละพอแต่ส่วนหลายนี่ซุปผักแว่นนี่จะเน้นใส่เป็นเกลือหลายกว่าเนาะเอาน้อยๆทุกคนเด้อเพราะว่าผักแว่นนี่ เบิ่งเฮาเบิ่งสิมันคือสิคือแบบคือหลายแต่เวลาคนมันยังมันเข้ากันนี่มันแบบ มันจะมีความเค็มอยู่ในโต้หั้นนะทุกคนสำหรับซุปเนาะบ่ต้องใส่หลายบ่จำเป็นต้องใส่หลายเนาะใส่น้อยนึงถ้าเฮาเฮ็ดกินปกติ ถ้าว่าอันเฮากะว่าอันตัวนี้ใส่อันนี้ใส่หลายสินะเฮาต้องผ่อนลงมาสำหรับซุปผักแว่นเด้อเนาะผ่อนเกลือทุกคนเด้ออย่าหนักเกลือเด็ดขาดเลย แล้วเฮาก็จะมาคนทุกคน <laughs> เนาะมามาคนเข้ากันมายียีเข้ากันใส่ถุงมือทุกคนเนาะใส่ถุงมือยียียีเลยจะใส่อ่าจองบ่หรือว่าจะใส่อันอื่นคนนี่บ่คักต้องเป็นมือเท่านั้นทุกคนยียีให้มันเข้ากันทุกเส้นทุกเม็ดทุกหน่วยเนาะมันจะแซ่บหลายและที่สำคัญคือต้องกินกับข้าวเหนียวเท่านั้นทุกคนเนาะกินกับข้าวเหนียวอ่าบายบายซุปผักแว่นเนาะกินกับจีนั่งถือว่าสุดยอดไปเลยทุกคน จีนั่งกับซุปผักแว่นมันยังเข้ากันสุดๆไปเลยเนาะเพียงส่ำนี้ถือเป็นอันแล้วพร้อมกินพร้อมเสิร์ฟเลยทุกคนอย่าลืมกินกับข้าวเหนียวกับจีนั่งเด้อทุกคนบอกเลยว่าแซ่บสุดยอดและเขตบ้านเจ้าได้เฮ็ดแนวใดแด่เฮ็ดแนวเดียวกันนี้บ่